ดูจิงโจ้นี่จริงเลย
นี่ หันมามองเนี่ย
นี่จิงโจ้
มันตามเรามาเต็มเลย
มาทำไมกันวะ
ตกใจหมดเลย ไป ไม่แล้วพอแล้วมันหมดแล้วลูก นี่เห็นไหมเนี่ย หมดเนี่ย หมดแล้วไม่มีแล้ว ไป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 
จิงโจ้ดูจิงโจ้
ไม่มีแล้วป๊าป๊าช่วยแม่ด้วย
ป๊าป๊าช่วยด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี้ย
ทางขึ้นสะพาน
มาถอย มันเกิน50 นาทีแล้วมั้งเนี่ย
ต้องเดินกลับสักแล้ว
เอาเอา
ไปยังไงเนี่ยทางกลับมันหายาก
เออ
มาเบิ่งเราแวะดูหนูสิเหมือนได้เบิ่งเลยอ่ะ
ดูจิงโจ้เห็นไหม
เดี๋ยวเขาก็ตามแล้วเมียมาอีกนี่
ยืนดูยืนดู
ป๊ามาแล้ว ไป
ยืนดู
ไป
เห็นไหมจิงโจ้
ไม่มีแล้วจิงโจ้ไปกันเถอะเดี๋ยวมันก็ตามเรามาอีกถ้างั้นก็ต้องขอความช่วยเหลือแล้วสิถ้าเราอยู่ติดอยู่อย่างเงี้ยออกไปไม่ได้
จิงโจ้แคะ
มันติดแล้วตัวแสดงว่ามันต้องกิน
เอา
ทางกลับอยู่ไหนอะไปกันเลย
มีควายสู้ด้วย
ทำยังไงอะกลับไม่ได้
เพอเจอนะลูก ตามมา
ไปทั่ว